โอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะมา test น้ำยานะฮะ pk15 thailand นะครับ ก็นี่พอดีแกะเครื่องมาเจออย่างนี้เลย นะไหม้เลยครับพี่น้องครับน้ำมันเครื่องแห้ง ดำอย่างนี้ฮะล้างไม่ออกแน่นอนครับเบนซินก็ล้างไม่ออกนะถ้าออกก็คือแบบต้องโคตรขัดอ่ะ ก็เดี๋ยวผมจะลองใช้น้ำยา pk15 ล้างดูนะว่ามันจะสะอาดได้ขนาดไหนโอเค ก็โอเคเดี๋ยวผมจะใช้เนี่ยตัวนี้นะ pk15 นะครับ ก็ผสมน้ำ หนึ่งต่อหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ ก็คือห้าสิบห้าสิบนั่นแหละ นะครับก็เดี๋ยวผมจะลอง ล้างชุดคลัตช์ตัวนี้นะที่น้ำมันเครื่องแห้งไหม้มาเนี่ยดำๆก็คือเลยเดี๋ยวผมจะลองฉีดฉีดเข้าไปปกติฉีดทิ้งไว้ประมาณห้านาทีนะฮะหรือสิบนาทีแล้วค่อยล้างออกนะรอน้ำยามันกัดทำปฏิกิริยาก่อนแต่วันนี้เดี๋ยวจะลองฉีดเลยฉีดแล้วขัดเลยนะฮะแบบเร่งด่วนนะฮะ ดูว่ามันจะออกหรือเปล่านะฮะ ก็ฉีดฉีดเข้าไปนะ ฉีดฉีดฉีดเข้าไปนะฮะ ก็ตัวนี้ไม่มีกลิ่นเหม็นนะกลิ่นออกจะหอมๆด้วยซ้ำนะฮะตัวนี้ไม่เหม็น ฉีดฉีดไปเลยถ้าเกิดว่าใช้เบนซินก็เราจะเหม็น พอเหม็นแล้วอย่างหนึ่งมันกัดมือนะไอ้ตัวนี้ฉีดได้โดนมือได้มันไม่แสบมือนะไม่กัดสีนะไม่กัดสายไฟ นะ ดูว่าดูน้ำที่ไหลออกไหม เนี่ยอันนี้คือผมฉีดเฉยนะ ผมยังไม่ได้ขัดนะนี่ดู อ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะลอง ลองขัดเลยดีกว่าอ่ะออกไป ฉีดฉีดนี่ฉีดไว้ อ่าผมขัดเลยนะผมไม่ต้องไม่ต้องทิ้งไว้ละถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากให้มันออก ออกเร็วๆนะเดี๋ยววันนี้ผมเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเดี๋ยวผมจะลองขัดเลยไม่ต้องแช่ เดี๋ยวมาดูกันนะว่ามันจะออกประมาณไหนนะถ้าฉีดแล้วขัดเลยนะ ฉีดแล้วขัดเลย ก็ตอนนี้ใช้ซื้อไปหนึ่งลิตรนะก็เหมือนได้สองลิตรถึงสามลิตรเลยเพราะว่ามันผสมได้ได้เยอะนะ ลิตรหนึ่งผสมได้หนึ่งเอ้ยได้สองถึงสามลิตรเลยนะฮะเพราะน้ำยาของเราเป็นหัวเชื้อ เข้มข้นนะ ข้นมากนะครับ เนี่ยก็เวลาน้ำมันเครื่องมันแห้งมันก็จะไหม้ดำอย่างเงี้ย นะเวลาเราล้างมันจะ ออกยากนะครับต้องฉีดแช่ทิ้งไว้เลยนะก็ตอนนี้เดี๋ยววันนี้ผมแบบ เอาแบบเร็วๆนะไม่ต้องแช่ไม่ต้องพักเลยนะฮะ ฉีดให้ดูกันสดๆเลยนะฮะว่าน้ำมันเครื่องไหม้เนี่ยปกติมันก็ ต้องมันน้ำมันเครื่องมันแห้งไหม้สะสมมานานนะครับก็คือถ้าจะให้มันออกเลยอย่างเร็วๆเนี่ยมันก็ น่าจะยากนะต้องแช่ทิ้งไว้นะอันนี้ผมทำแบบรวบรวบ รวบรัดเลยนะ ไม่ต้องรอนาน เนี่ย ต้องแช่เลย ถ้าแช่ไว้มันก็ไม่ต้อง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 ลุ้นอ่ะยังไงก็ออก แต่ถ้าขัดเลยเนี่ยถ้าเกิดว่าคราบมันแน่นมากมันก็จะออกยากหน่อย อาจจะต้องฉีดสัก สองสามรอบนะ อ่ะถ้าเกิดว่ารออันเนี้ยเดี๋ยวมันจะนานเดี๋ยวลองล้างไอ้ตัวนี้เลย อ่ะเดี๋ยวลองล้างตัวนี้นะที่ขัดเมื่อกี้ นะครับ ใส่ปิ๊งนะ ครับ ขาวสะอาดนะครับคืออันนี้ไม่ได้แช่ไม่ได้แช่นะคือฉีดแล้วขัดเลยถ้าอยากให้มันสะอาดกว่านี้แบบใสๆเลยก็ฉีดทิ้งไว้สักห้าทีสิบทีแล้วเราค่อยมา อ่าขัดออกอีกทีนึงนะฮะก็ตัวนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ pk15 thailand นะครับผมน้ำยาน้องใหม่นะครับ ฝากด้วยครับ